มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ประเทศไทย เดินหน้าสานต่อความมุ่งมั่นเพื่อการเติบโตในประเทศไทย พร้อมส่งมอบความสุขให้แก่ลูกค้า ยกทัพนำรถยนต์คุณภาพเยี่ยมครบทุกรุ่น พร้อมด้วยรถยนต์รุ่น Special Edition และรุ่น Passion Red Edition ที่ผลิตขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ 60 ปี ของการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 42 สอดคล้องกับแนวคิด วิถีชีวิตใหม่ใจเป็นสุข โดยในปีนี้ มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ได้ฉลองครบรอบ 60 ปีของการดำเนินธุรกิจในประเทศไทย พร้อมการผลิตรถยนต์ครบ 6 ล้านคัน จัดแสดง Mitsubishi Triton Special Edition ที่ออกแบบโดยคุณรักกิจควรหาเวท ศิลปินแนวสตรีทอาร์ตชื่อดังของประเทศไทย ที่มีความมุ่งมั่นในการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับ มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ที่มุ่งมั่นในการก้าวไปข้างหน้า และไม่เคยหยุดนิ่งในการคิดค้นพัฒนายานยนต์ และบริการที่ดีที่สุดให้แก่ลูกค้า และ 3 รุ่น Passion Red Edition ประกอบไปด้วย Mitsubishi Pajero Sport รถอเนกประสงค์ระดับพรีเมียม กับสี Medium Red Mitsubishi Attrage และ Mitsubishi Mirage สีแดงเมทัลลิกอันโดดเด่น พร้อมการตกแต่งพิเศษ เพื่อยกระดับความมีสไตล์ และตอบโจทย์ทุกความต้องการของลูกค้าในเมือง ที่มองหาแรงบันดาลใจเพื่อทุกความสำเร็จในชีวิต และตอบรับเทรนด์รถไฟฟ้าด้วยการเปิดตัว Mitsubishi Outlander PHEV รถยนต์แบบ Plug-in Hybrid สามารถขับขี่ได้ทั้งในโหมดไฟฟ้า EV และแบบไฮบริด สร้างความเพลิดเพลินให้แก่ผู้ขับขี่ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการหาสถานีชาร์จไฟฟ้า ด้วยเทคโนโลยีมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ ทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อ Super All Wheel Control ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพอากาศและทุกสภาพถนน
ในโอกาสที่เราอยู่เมืองไทยมาด้วยกัน 60 ปีนะครับก็ต้องขอบคุณลูกค้าชาวไทยทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนเรามาอย่างดีโดยตลอดนะครับปีนี้เราเลยจัดแคมเปญพิเศษพิเศษขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะครับเราใช้ชื่อว่า Mitsubishi Motors 60 ปี แจก 60 ล้านนะครับโดยลูกค้าทุกท่านนะครับที่ซื้อรถยนต์ Mitsubishi Motors ตั้งแต่ต้นปีเลยครับตั้งแต่มกราคมนะครับจนถึงธันวาคมปีนี้นะครับทุกท่านมีโอกาสได้ลุ้นรางวัลนะครับมูลค่ารวม 60 ล้านบาทนะครับชิงรางวัลนะครับรางวัลใหญ่เนี่ยเป็นทองคำหนัก 60 บาทถึง 6 รางวัลด้วยกันนะครับเราจะจับรางวัลทุกๆไตรมาสนะครับโดยลูกค้าทั้งหมดเนี่ยก็จะถูก ส่งรายชื่อไปเพื่อจับฉลากในช่วงต้นเดือนเมษายนนะครับอันนี้ก็เป็นการจับครั้งที่ 1 แต่ถ้าเกิดท่านพลาดรางวัลไปไม่เป็นไรครับชื่อของท่านสิทธิ์ของท่านยังอยู่นะครับเราจะทำการจับนะครับอีกครั้งนะครับในไตรมาสถัดๆไปทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันจนถึงไตรมาสที่ 4 เลยทีเดียว แล้วอย่าลืมแวะมาที่บูธรถยนต์ Mitsubishi Motors
สัมผัสกับรถยนต์มิตซูบิชิทุกรุ่นได้ที่บูธมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทย A13 ในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 42 ณ Challenger Hall 1-3 เมืองทองธานี